แค่คนลาบใช่ไหม ก็อร่อยแล้วใช่ไหม ไม่ได้เป็นคนทำ ไม่ได้เป็นคนเตรียม
วันนี้ได้กินลาบจิ้นปลาขาว
พ่อขาวถูกหวย พ่อขาวจัดเต็มเหือนอเป็นไหน
อยู่บ้านคุณต่อย
<laughs> คุณต่อย ต่อยนั่นน่ะกะครัวคุณต่อยเนี่ย
อันนี้อยู่คอคุณต่อย
<laughs> ครัวคุณต่อยค่ะ ครัวคุณต่อย
รู้สึกว่าเฮาเห็นหน้ากันได้แค่วันเดียวเนี่ยเนาะก็ยังต้อยมาหากันอยู่
เคยว่าห่างกันเพราะฮักกันไง
ดู ลาบค่ะลาบลาบให้พ่อขาวลาบพื้นนะเจ้าเครื่องของพ่อขาว
อยู่แม่จันเจ้าอยู่แม่จัน
คนที่คนนี่เป็นนี่ค่ะ สวมรอย แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ แบบว่าเอาความดีแบบ อืม มันมันไม่ใช่ มันไม่ใช่แค่มา
คนคนลาบคนลาบคือตาขาวนะคะ
ใช่ ของตาขาวนี่เป็นคนฟักลาบค่ะ ฟักลาบ ฟักจีน ซื้อจีนค่ะ ถูกหวย แต่คนที่อันแบบ ตัดหน้าตัดตา เอาความดีว่ะ
อันนี้เป็นเครื่องมันครับเครื่อง
เอาว่าไปคนลาบก็อร่อย เอาตามนั้นเนาะลูกหลานได้กิน โอ้พ่อขาวขอบคุณค่ะ
คนมีความสุขได้ยัง
พ่อขาว อืม ขาวมีความสุขให้ลูกให้หลานได้กิน เอออายุมั่นขวัญยืน อายุ แข็งแรงเอาร่างกายแข็งแรงแต่ความสุขเด้อพ่อขาวเนอะ
ถ้ามัน
ตัวเล็กด้วย สวยสวยสวยวันสวยคืน น่ารักด้วยตัวเล็กอ่ะ เออสุดยอดสุดยอด หนุ่มหล่อ แห่งบ้านท่าขี้เหล็ก แห่งบ้านขี้เหล็ก เออลูกบ่าวของต้อย สุดยอดยังไม่มีเมียนะเนี่ย หล่อมากเท่ สุดยอดนี่หน้า
ตามท่านบอกเขาตึ้งเชื่อว่าเป็นลูกพี่ก้อย
มันต้องเชื่อ ถ้าไปด้วยกันถ้าไม่บอกเขาก็ว่าที่รักใหม่ <laughs> ไหนแกงขนุนน่ะ ขอแกงขนุนหน่อยสิคะคนสวย
เต็มหม้อเลย
เอออยากกินฝีมือดีมากเลย แกงขนุนแซ่บแซ่บขอได้ขออะไรได้อันนั้นสุดยอดเลย
ค่ะ เต็มหม้อ
น่ารักที่สุดเลยค่ะ โอ้เต็มหม้อเลย
เต็มหม้อเลยค่ะ
สุดยอดเลยค่ะ น่าอร่อยมาก น่าอร่อยชุดๆชวนเขากินหน่อยเร็ว
มาชิมแกงขนุนด้วยกันค่ะ
ชวน เออแม่ครัวหัวป่านั่นก็พ่อครัวหัวป่า
โอ้อันนี้อันนี้อันนี้
สุดยอดเลยค่ะ โอ้โห จัดเต็มเลยพ่อขาว พ่อขาวถูกหวย ยิ่งถูกยิ่งถูกขึ้นไป นี่พ่อขาวถูกสามใบ ทีนี้ถูกรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองเลยนะพ่อขาวนะ ดูอันนี้อะไรเนี่ย อันนี้อะไร
อยู่กับ
อันนี้เป็นอะไรอ่ะ เครื่องในใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออเครื่องในเนาะ อืม อืมบรรยากาศบรรยากาศ เที่ยวบรรยากาศ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้แกงเนื้อไงคะ
โอ้ แกงเนื้อก็น่าอร่อยตักขึ้นอย่างนี้ส
แกงเนื้ออีก แกงเนื้อิค่ะแกงเนื้อ
น่าอร่อยเลย
นี่แกงเนื้อ
จัดเต็มอันนี้น้องต้อยจัดเต
จัดเต็มค่ะ
็ม ทั้งแกงขนุน ทั้งแกง เนื้ออ่อมเนื้อกล่อมเนื้อเนาะ
แกงเนื้ออ่อมเนื้อค่ะ
โอ้ย น่าแซ่บน่าแซ่บค่ะ
อ่อมเนื้อ
ถ่ายให้เจ๊ด้วย เจ๊ก็อยากจะไป
อ่า
เจ๊ก็อยากเข้ากล้องเหมือนกันจ้า
โอ้ ยมือ
ยังแยงกินเตี้ย
อ่ะช่วย
อ่ะช่วยกัน
ช่วยค่ะ สร้างภาพเออนึกได้แล้วสร้างภาพนิดหนึ่งสร้างภาพนิดหนึ่งช่วยค่ะช่วยค่ะ
สร้างภาพ อ่ะช่วยกันพ่อครัวแม่ครัวช่วยกันค่ะ
ช่วยกันค่ะสร้างภาพค่ะ โรยอีกนิดหนึ่งนะคะ
เก็บเลย
สร้างภาพค่ะสร้างภาพ
เออใหญ่ไปอาสอง
โอ้โหดู
เลยโอ้โห
ดูกุ๊กส่งจากแม่สายมานะคะกุ๊กมือโปรค่ะ
ใช่ไหม
ก็ตึง
ใส่เกลือแหมน้อยบ่เจ้า
<laughs> โอ้
นี่มาใส่ไป
กุ๊กมือโปร
ใส่ดีแหมน้อยกับเจ้าดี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 
ดีดีดี
ไปดำหัวที่ไหนกันลูกว่าขนมพวก
อ่ะชิมค่ะไปชิมเลยค่ะ
ชิมดูชิมดูอร่อยไหมคะ
อร่อยไหมคะสดๆร้อนๆเลย สดๆใหม่ๆ
ชิมดูค่ะชิมดู
อืม แซ่บเลิศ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 
รับหรือยัง
แซ่บละ
แซ่บแล้วเหรอคะเจ๊
อันนี้คือใส่มะนาวอ่ะ
ไม่ใส่
โอ้โห
อันนี้มันเป็นลาบลาบเหนือไงมันมันเหมือนซ่าเจ๊แต่แต่ไม่ใช่เป็นก้อยอันนั้นนะ เป็นลาบเหนือ
พริกเมืองเมืองมากเลย
เออเดี๋ยวลืมเด็ดพริกแดงให้ลูกพี่พริกแดงอยู่
มะเขือด้วย
เออมะเขือ
สด มาชิม
เอาผ้ามา
งาดมาชิมหน่อยน้องงาด
ก็ลูกพี่ก็ชิม
ชิมมาชิมมาชิม
งาดมาชิมลาบหน่อย ถูกใจหรือยัง
เดี๋ยวนะคะ
มาแล้วสองคนพี่น้อง
สองคนพี่น้องที่พ่อแม่ลูกนะสองคนพี่น้อง
ไม่บอก เอาไปเอาใส่หมด สั่งพี่
ใส่พริกแกงไหม
อืมใส่อีกหนึ่ง
เนาะ ใส่หมดเลย
ย่า
เนาะ
นึกถึงใจเจ๊ด้วยนะ
ใส่หมดเลยเนาะ
มันเผ็ด
มันไม่เผ็ดนะเจ๊
อ๋อโอเคโอเค
หรือว่าแบ่งแบ่งให้เจ๊หนึ่ง
เออไม่ไม่ใส่ใส่ไปเถอะใส่ไปเถอะกินได้อยู่
หน่อย มันไม่เผ็ดเลย
ใส่แล้วก็ใส่เกลือหน่อยเนาะ
ใช่
ใส่เกลืออีกนิดนึง
แล้วใส่ขมหน่อย
แล้วก็อันนี้ก็นั่น
ใช่
นิดนึงอย่างละนิด
ปึ้งกะ เออใส่หรือยังผงอ่ะ
ยัง
พอแล้วพอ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 มันจะเค็ม เยอะ
มันขี้ใส่ผงหรือยัง ใส่หน่อย
ใส่แล้ว
ผงนัว
แต่มันแบบ
ยัง
ใส่แล้วพี่ต้อยใส่สามจ้อนแล้วตะกี้
แต่แต่มันยังเข้านี่นะอันนี้เห็นหน่อย
ใส่อีกนิดหน่อย อืม
ใส่สักครึ่งกระปุกบ่
มันยังไม่นัวนะคะอันนี้คือ
กลาง
แม่ครัวสองสองคนก่อนนะทั้ง
อันนี้คือตัวชูโรงนะคะเนี่ย
ทั้งพ่อครัวทั้งแม่ครัวนะต้องช่วยกันอ่ะ
เอาผงแหมหน่อย
ปรุงเป็นสองรอบอะ
กลางหัวน้องนี่เริ่มจะมีแล้ว
เอาผงแหมหน่อย
เอา
ปรุงสองรอบก่อนอ่ะ เอาชอบ
โอเค
โอ้น้องหมดชวนอันแม่วาดแต่วันพี่บานมากินเพกอะ
เมื่อกี้หนูก็ชวนแกแล้วแกจะมา
เออแก จะเรียกให้ไปนั่งโน่นว่ะ
โอ้นั่งตรงนี้แหละ
เออนั่ง นั่งตรงนี้
ไปนะมาบ้านปะขาวก็นั่งเนี่ยกัน
มาบ้านพ่อขาวนั่งบ้านพ่อขาว ห้องกินลาบกัน
ไม่กวาดที่ไหนนะคะ
น่าหยัง
พี่บานมากินลาบกินข้าว
อย่างปอกอ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวค่อยไปนั่งตรงนู้นค่ะตรงนี้
พ่อขาวคนทำลาบให้กิน
วันนี้นะคะ
หน้าบ้านเหมือนอยู่ใกล้แล้ว
ละไปไปแต่หนากินด้วยกันก่อนนะ
กินข้าวด้วยกันก่อน
เออเอาเลยเอาเลย
หืม
เอาเลยเอาเลย
ว่าไปเลย
ไปกินข้าวด้วยกันก่อนเจ้า
กินแล้วเจ้ากินมาแล้วเจ้า ตามสบายเลย
เจ้าเจ้าเจ้าตัวเล็กปีโป้อ่ะปีโป้
เขาเลิกขายกัน
เอาอีกไหมลูก
บ้านอยู่ ไปไปเอารองเท้ามาเร็วเร็วเร็ว
มันจะถึงวันนี้ลูกพี่
ที่จริงมันต้องมีถุงมือเนาะ
อ๋อ
เออนั่นน่ะ
มือดีกว่า
นี่แกงขนุน
ไปปุ่นนะ
สุดยอดขอก่อนมานี่ขอจิ้มหน่อย
โอเค โอเค
มา
ใส่รองเท้า
จัดการเดี๋ยวพี่
เอามาทางนี้
ก่อน
จะตักอันนี้
จ้ำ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 
มาใส่รองเท้ามาได้หนามนักเร็ว
เอาสองอันเลยอันเดียว
อันเดียวต้อนๆเนาะ
มา
ใส่รองเท้าเราก็เดินไปไป
เอาเอาเอาอันนี้ก็เปิ้ลก็อยากให้เข้ากล้องขนาดแล้ว
เดี๋ยวต้องเหนือย่ำได้จ้ะ
เอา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 
หนาวจ้ะ
ต้องเอาชิ้นใหญ่ๆ
ไปเอารองเท้ามาก่อนใส่รองเท้าก่อน
อืม ฟินค่ะฟิน
ใส่รองเท้าวิ่งไปนู่นเลย
ยอด
ใส่ก่อน
โอ
ไปนี่เลยจะไม่เอารองเท้าเอารองเท้าไปเดินหา
้ ฟินมาก อร่อยมากถูกใจ
ไปเร็วเร็ว
ขอให้มีแต่เรื่องขอให้มีแต่คนมาหนุนนำเนอะที่แกงขนุน
น้ำส้ม
แต่สิ่งดีๆเข้ามานะเจ้าร่ำร่ำรวยรวย
ขากล้องก็ไม่ได้เอามาเอา
ไปใส่แล้ว
คนอุไรวันเอาที่สบายใจ
โอเคแกงใส่ดีก็ได้นะ
มาล่าช้าเข้าห้องน้ำอยู่แม่จัน จะกินยาระบายงั้นต้อย
อ๋อ อ้าวอันนี้แกงเนื้อ
อืมแกงเนื้อ
อืมมันต้องละเอียด อันนั้นมันถึงกันเนาะ
ฮะ เออเนาะอืม
แกงเนื้อค่ะเป็นถ้วยเป็นถ้วยเลยดูดิ น่าอร่อยค่ะ ปีใหม่ได้กินทุกอย่างเลย
อันนั้นเครื่องในเอาเอาแล้วแต่ลูกพี่จะเอาเลย
เอาเลยข้างหน้าไม่เหรอ
เจ๊เจ๊กินแบบ
หืม
กินสุกไหม
สุกฉันกินติดได้ พันสองคำนั่นแหละ
เอาขมิ้นต้องชิมมันเนาะ
กินของกำกะมันจะโอเคก็นะ
กินสุก
เอาชิม
โอ้
ลูกพี่จะกิน
บ่าวมีไหนมาเลย น้องรัก
อันนี้จะมาอันนี้ตรงไหนทำนี่
เครื่องมันถึง
อืมอืม
อืมอีกกันเนาะ
มอละมอละ
อืมที่มันถึงอ่ะ
อีกอะเหมาะ
อืม อีกอะ
อีกอะอีกอะ
ป้อเนาะ
เอาเอานี่กะลูกพี่เขา
ป้อเนาะ
เออเดี๋ยวเอาอันควงให้เจอ ล่าอันไหนเนี่ย อันอยู่ไหน อันเก็บพริกได้ทำไมร้อนเนี่ย
โอเค เอาอันนี้ใส่ตู้เย็นเลยค่ะ อืมแซ่บกว่าเจ้า
แซ่บกว่าเจ้า เดี๋ยวเขาบอกว่านี่เดี๋ยวเขาจะมาดำหัวพ่อเขา จับพอดี
ลาบดิบเหนือเจ้า
อืมแซ่บแซ่บ
อืม จับจับ
อุ้ย อืม
อะไร
ความซุ่มซ่ามของเปิ้น เป็นเรื่องปกติ อันนี้ตัวจริงนะทำซุ่มซ่ามไม่เป็นตัวปลอม
อืมก็ไม่เหมาะเนาะใส่กระเทียมกับพริก
ไปคั่วเปิ้นอะ
รสชาติ
พี่ต้อยอันนี้คั่ว
เอาไหนคั่ว
อันนั้นเอา
อ๋อโอเคโอเค
เอาใส่ตู้เย็นกัน
อ๋อน่าจะเป็น
มีคนมาดำหัวเยอะอยู่ไม่ใช่เหรอ
มาอยู่ค่ะมาเรื่อยๆเจ๊ เอาใส่น้ำมันนิดนึง
ใส่น้ำมัน
คั่วนิดนึงนะคะ ก่อนนะ
ถ้าถ้าไม่ถ้าไม่จามันเมื่อวานนี่ไม่ได้กินลาบไม่ได้กินก้อยแล้ว
อะไรคะ
เมื่อวานอ่ะ เมื่อวันก่อนอ่ะ นึกไม่ออกสมองมันทื่ออะน้องก้อย
โอ้ ว้าว
ไปไหนก็ตึงรอดห้องครัว
พี่ต้อยอยู่ตั้งแต่เช้าเลยนะห้องครัวนี่เถอะ
ตั้งแต่กี่โมงแล้วอ่ะ
โอ้
แกงขนุนแกงเนื้อ ตื่นมาก็คืออยู่ตั้งแต่ห้องครัวเลย
น้องนี่เมื่อคืนเนี่ยอาหารนี่ประมาณสิบอย่างอ่ะทีเดียวอ่ะ
จ้ะ
อืมคนเดียวนี่ ละอ่อนก็ไม่มีสักคน
ลูกค้าเยอะเหรอ
เขามากันทีทีเดียวสองโต๊ะอะ
อืม แบบ น้ำหน่อยไหม น้ำหน่อย
อะไรก็ได้ค่ะ ไปแล้วเราจะไปกินแล้ว
เอาเลยค่ะจัดไปค่ะ
อืดนี่หน้าตาของลาบ มาน้องอัดมา
อะไรครับ
ป้อน้องห้องป้อมาเตยกินด้วยกัน
เจ๊เอาไว้นี่
เจ๊จะห้อย เจ๊จะให้เขาดูนะ
ย่ายังอ่ะ
ข้าวเหนียวเจ้า
ถุงข้าวเหนียวก็ยังโชว์อยู่
โจเจ้า
ก็นึกว่าจะทำอะไร
เออนึกว่าจะย่ายยัง
โอ้
เอาเก้าอี้ก่อนนะเจ้า
เนี่ย
พ่อกินแล้ว